สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ต้นครามสตูดิโอหลายคำถามหลายคำตอบนะครับ วันนี้ผมจะ พาเพื่อนๆมารู้จักนะครับ เพื่อนๆที่ มี Facebook ส่วนตัวนะครับ ใครที่มี Facebook ส่วนตัวฟังทางนี้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ แล้วคุณจะตีแตกและคุณจะได้แง่คิดเลยว่านะครับ เราจะเปิดสร้างรายได้ถูกต้องไหมครับ ก่อนอื่นเราต้อง เปลี่ยนโหมดมืออาชีพใช่ไหมนะครับ ใช่เหมือนเดิมแต่ข้อควรระวังมันมีดังนี้นะครับ ใครที่มี Facebook ส่วนตัวล่ะนะครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียอะไรหลายๆอย่าง แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับ สังเกตไหมครับเพื่อนๆทุกคนที่เขาบอกว่านะครับ ต้องมีเพื่อน 5,000 ใช่ไหมครับ ถึงจะเปิดสร้างรายได้นะครับ และต้องมี 60,000 นาทีนะครับ ถึงจะเปิดสร้างรายได้ในโฆษณาในสตรีมถูกต้องไหมครับ และ ถึงจะสร้างรายได้ในคลิปเดียวนี่แหละครับปัญหามันยาก นะครับทำยังไงถึงจะถึง 5,000 นะครับ วันนี้ผมมีคำตอบ แค่คุณทำไม่เกิน 1 อาทิตย์หรือ 1 วัน 2 วันอ่ะ มันก็ได้แค่ 5,000 แต่ถามว่ามันได้จริงไหมนะครับ มันได้จริงแต่ถามว่ามันมีผลเสียไหมมันมีผลเสียแน่นอนนะครับ ใครที่แบบว่าลักไก่คืออยากได้เพื่อนเยอะนะครับ สังเกตไหมได้เพื่อนเยอะแต่คนดูวิดีโอไม่มีเลยลองเปรียบเทียบดูก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมมีคำตอบนะครับ วันผมจะมาว่าบอกว่ามาแนะนำเพื่อนๆว่า ผมทำมาแล้ว นะครับ ผมอยากได้เพื่อนได้ถึง 5,000 เร็วๆนะเพื่อนๆต้องทำยังไงโดยทำด้วย Facebook ส่วนตัวนะครับทำยังไงผมไปเพิ่มเพื่อน นะครับ ผมไปเพิ่มเพื่อนให้ถึง 5,000 นะครับ ค่อยมาเปลี่ยนโหมดมืออาชีพ นะครับ หลังจากมีเพื่อน 5,000 แล้ว พอเราเปลี่ยนโหมดมืออาชีพ จากเพื่อนเนี่ยมันจะกลายเป็นผู้ติดตามถูกต้องไหมครับ พอได้ถึงอันนี้คือครบเป้าละ 5,000 เหลืออีก 60,000 นาทีเราจะทำยังไงนี่แหละปัญหานะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงว่าใครทำแบบนี้หยุดเลยนะครับ มันเป็นสิ่งวิธีผลกระทบที่ตามมามีแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะ มาแนะนำให้เพื่อนๆก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปดูใน Facebook นะครับ นี่ไงครับ ผมมีเพื่อนอยู่ 5,000 นะเพื่อนๆ ผมมีเพื่อนอยู่ 5,000 นี่ผมไปปั๊มมาแล้ว ผมไปเพิ่มมาแล้ว 5,000 คนนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นโหมดมืออาชีพนะครับ เปลี่ยนเป็นโหมดมืออาชีพ ผมมาเปลี่ยนเลย เพื่อนๆทำตามหรือดูตามเลยก็ได้นะครับ เปิดโหมดมืออาชีพนะครับเขาบอกเนี่ยครับ เปิดโหมดมืออาชีพ เปิดเลย นะครับ ไม่ต้องไปสนใจใคร บางคนก็เปิดอย่างเดียวเพื่อเปิดสร้างรายได้ โอเคครับ ขั้นตอนมีดังนี้ นี่โอเค เปิดเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ จากเป็นเพื่อนเป็นผู้ติดตามแล้วครบ 5,000 นี่แหละครับ ครบละ 5,000 ใช่ไหมฮะ ทำยังไงต่อทีนี้นะครับเหลือจากนั้นเรามาลงวิดีโอใช่ไหมฮะ ลงวิดีโอและ เขาบอกว่าต้องครบแล้ว 5,000 และต้องทำนาทีให้ถึง 60,000 นาทีจะทำยังไงทีนี้บางคนก็ไปเร่งเอาที่เรียวบางคนก็ เรียวแน่นอนล่ะมันได้เร็วนาทีหรือบางคนก็ไลฟ์สดบางคนก็ลงวิดีโอยาวเนี่ย ทุกคนทำเหมือนกันหมดนะครับเรามาดูว่านี่แหละครับบางคนถามว่าทำแบบนี้มันได้ไหมมันได้แค่เพื่อนนะ แต่ระยะยาวคุณไม่ได้นะมันมีข้อเสียเยอะมากนะครับคุณทำแบบนี้ได้ไหมได้แต่มันมีข้อเสียก็คือ1ละโอเคนะครับ ผมจะมาพูดถึงให้ฟังนะครับอันนี้คืออย่าไปหาทำ นะครับถ้าจะเปิดสร้างรายได้ไม่ใช่แบบนี้นะเพื่อนๆอันนี้คือ 5,000 เพื่อนเนี่ยเราได้มาจากไหนรู้ไหมเราได้มาจากเราไปกดติดตาม อย่างเดียวไม่ใช่กดเป็นเพิ่มเพื่อนนะครับกดเพิ่มเพื่อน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 อย่างเดียวนะครับโดยไม่ใช่มีกลุ่มเป้าหมายเลยว่าเราใน Facebook ส่วนใน Facebook เนี่ยนะครับโดย Facebook ส่วนตัวใช่ไหมเปิดเป็นเพจเนี่ยเราไม่ดูเลยว่าเราจะทำสร้างรายได้โดยประเภทไหนแบบนึงว่าเราจะเป็นครีเอเตอร์หรือว่าเป็น อาหารเครื่องดื่มประมาณนี้เราจะทำแบบไหนเราจะสื่อออกมาแบบไหนนะนี่แหละครับ อันนี้แหละคือกลุ่มเป้าหมายไม่ใช่ละทั้ง 5,000 เลยอย่างน้อยคุณก็มีเพื่อนแค่ประมาณไม่เกิน 1,000 อ่ะเอาถ้าเป็นเพื่อน โดย Facebook ส่วนตัวเราไงก็มีแค่นี้นะครับเรามาลองลงวิดีโอทีเนี้ยมีเพื่อนอยู่ 5,000 ถ้าเพื่อนๆลองไปลงวิดีโออะไปถึงคลิปเรียวเนี่ย จะมีคนดูไหมน้อยสุดที่จะมีคนดูนอกจากเพื่อนของตัวเอง เพื่อนของตัวเองในที่นี้คือหมายถึงว่า Facebook ส่วนตัวนั่นแหละ นะครับและอีกเพื่อน 4,000 นะ โดยที่เราไปกดปั๊มกดเพิ่มเพื่อนนะ โดยไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายยังไง Facebook หรือ AI เขาก็ปิดการมองเห็นคุณอยู่แล้วถูกต้องไหมลองไปลงดูก็ได้เนี่ยลองไปดูในคลิปเรียวเนี่ยเพื่อนๆนะครับคลิปเรียวเนี่ย เห็นไหมครับ จาก 5,000 คนสังเกตไหม มีเหลือแค่100เอง100 100 100 100แค่นี้เอง เพราะว่าเพื่อนผม มีที่ส่วนตัวก็คือไม่เกิน 1,000 เขาก็เปิดให้มองเห็นแค่นี้ นี่แหละเพื่อนๆเขาก็เปิดมองให้เห็นแค่100เองและคนอีก 4,000 ไปไหนไม่มี แล้วมาดูวิดีโอล่ะคลิปยาวนะ คลิปยาวเป็นยังไงบ้างครับ วิดีโอคลิปยาว รับชมแค่73คน กดไลค์แค่4คนรับชมแค่73จากเพื่อน 5,000 นะ อันนี้ถามว่า ผมมาสื่อผมมาบอกนี่ไหมหมายถึงว่าอะไรผมมาบอกว่าบางคนก็ทำแบบนี้ สังเกตไหมเพื่อนๆที่เขาที่โพสต์กันโอ้ได้เพื่อนเยอะ 7,000 ได้เพื่อนเยอะ 5,000 ได้เพื่อนเยอะได้ถึงเป้าแล้วและนาทีมันไม่ได้มันไม่เสถียรกันมันไม่ balance กันนะเพื่อนๆลองไปดูก็ได้ที่เขาโพสต์ที่เขาโชว์กันนะ อันนี้คือแนะนำอันนี้โปรไฟล์นะไม่ใช่เพจนะโปรไฟล์ก็คือ Facebook ส่วนตัวที่เราเปลี่ยนเป็นโหมดมืออาชีพมันจะขึ้นนะ คลิกไปที่โปรไฟล์มันจะขึ้นว่าโปรไฟล์ถ้าเป็นเพจก็คือเพจเนี่ยมันคือโอเคระดับมาตรฐานเขาอยู่แล้วแต่อันนี้คือผมแนะนำคือโปรไฟล์เพราะว่า Facebook เนี่ยมันได้เพิ่มเพื่อนสูงสุดคือ 5,000 ใช่ไหมนะครับเต็ม stage เต็มแล้วนะครับพอเปลี่ยนเป็น เพจนี้เนี่ยโหมดมืออาชีพมันก็เป็นผู้ติดตามแค่นั้นเองอันนี้คือผมแบบว่าผมไปเพิ่มเพื่อนมาละ 5,000 นะครับเพิ่มเพื่อนมาละ 5,000 พอเปลี่ยนเพจมันก็ 5,000 นี่แหละผมเลยอธิบายว่านี่ไงมาดู Reels ที่ผมลงมันดูแค่มีคนดูแค่100เองนะ แล้วเพื่อนอีก 4,000 นะ 5,000 ไปไหน 4,000 4,900 ไปไหน เพราะว่าเราไปเพิ่มที่โดยไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายเรามันก็ผิด แล้วเขาไม่ได้เปิดมองเห็นให้เราเลยว่าเราทำอะไรนี่ไง อันนี้คือถามว่ามันดีไหมมันก็ไม่ดีมีผลกระทบหนึ่งละโอเคเรามาเช็คที่ นะ การตั้งค่าเข้ามาดูการตั้งค่าการช่วยเหลือสนับสนุน นะครับดูติดปัญหาอะไรไหม เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับมันจะขึ้นมาปัญหาเนี่ยกล่องสนับสนุนเราเห็นไหมครับ กล่องข้อความสนับสนุนเนี่ย เกิดแน่แจ้งเตือนเห็นไหมฮะ เนี่ยเห็นไหมครับ ผมไปเพิ่มเพื่อน เยอะเพิ่มเพื่อนเยอะเพิ่มเพื่อนเยอะทีนี้ Facebook ก็เลยมองว่ามันโดนสแปมไง โดยเราที่เราไม่รู้จักก็เหมือนกับผู้ติดตามนี่แหละอันเดียวกัน เป็นเหมือนกับเพจนี่แหละเราไปติดตามมันก็โดนบล็อกเหมือนกันกับ Facebook เราไปเพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มเป็นเพื่อนอ่ะ มันเขาก็เลยบอกบล็อกเราโดยไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายมันก็ผิดไงมันก็แจ้งเตือนนี้ เรามายิ่งเสียเวลาเรามาลบ นี่ครับมันไม่ถูกต้องตามแบบที่กฎชุมชนเขาบอกนะอันนี้คือมันไม่ดีเลยนะเพื่อนๆอันนี้คือเป็น แง่คิดนะครับเราไปทำเห็นไหมผู้ติดตาม 5,000 ครบละ เหลืออีก 60,000 นาทีมันจะได้มาจากไหนเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ดาวก็ได้ มาดูแนะนำโปรไฟล์เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม นี่แหละ มันผิดอะไรหลายๆอย่างเนี่ย นะเพื่อนๆอันนี้แหละ มันโดนเยอะแยะถามว่าเปิดเฟซเราถ้าถามว่าเราจะทำต่อไหมผมแนะนำเปิดเฟซใหม่เลย นะครับ เปิดเพจแล้วก็สมัครโปรไฟล์ใหม่ ทางที่ดีผมแนะนำนะเพื่อนๆ ทางที่ดีผมแนะนำนะครับ ถ้าเป็น Facebook ส่วนตัวผมแนะนำเลยนะครับ ไม่ต้องไปเพิ่มเพื่อนก่อนจะเปิดโหมดมืออาชีพ นะครับ ให้เรามาเปิดโหมดมืออาชีพปกติ ให้มันรันปกติ ให้เขาแนะนำปกติ ให้เพื่อนมันเพิ่มอัตโนมัติเอง สิ่งที่เราทำทุกวันก็คือ 5 อย่างที่ผมแนะนำไปนั่นแหละ นะครับ โพสต์ภาพ โพสต์วิดีโอ โพสต์คลิปเดียว แล้วก็ขยันไปดูคนอื่น แล้วก็ไลฟ์สด แค่นั้นเอง นะ ไม่ต้องไปทำแบบนี้นะครับ เพื่อนๆผมแนะนำเลย ถ้าทำแบบผมเนี่ย ผมแนะนำแบบนี้ สมัครเฟซใหม่แน่นอนนะครับ คุณจะเพิ่มเพื่อนได้เป็นหมื่นเป็นแสนก็ช่าง แต่เวลานาทีคุณเขาก็ไม่ได้เปิด และเขาก็ไม่มาดูเราแน่นอนนะเพื่อนๆ ค่อยๆทำแบบนี้ ค่อยๆทำ ลงวิดีโอ ค่อยๆขยับขยายไป แล้วคุณจะได้เองแน่นอนนะครับ ถ้าทำแบบนี้เนี่ยโดนเลย โดนปิดกั้นแน่นอน เปิดการมองเห็นได้ยาก แล้วก็แทบจะไม่ขึ้นเลยนะ นี่แหละถ้าไปทำแบบผมเนี่ย ผมแนะนำนะ ไม่สนับสนุนนะเพื่อนๆ ถ้าอยากทำให้เพจและเราเข้มแข็ง หรือมีคุณภาพนะ เปิด Facebook ธรรมดานะครับ แล้วก็สมัครธรรมดา แล้วก็โพสต์ธรรมดา แล้วก็ขยันดูเพื่อนเหมือนคนอื่นเขาทำทั่วไป แล้วก็สร้างเพจอีกเพจหนึ่งไว้นะครับ เราทำคู่ๆไปกับเพจนี่แหละได้เพื่อนๆ เฟซบุ๊กนะก็ทำเพจเราก็ทำไปคู่ๆกันนี่แหละ โดยไม่ต้องเร่งค่อยๆทำนะ ผมแนะนำเลยเพื่อนๆ ผมก็ทำเหมือนกันทั้งทำทั้งโปรไฟล์ Facebook ส่วนตัวทำทั้งเพจไปคู่ๆกัน แต่แพลตฟอร์มอย่าลืมนะวิดีโอเรานะครับ อย่าเอาแพลตฟอร์มตัวเดียวกันนะ แนะนำก็ ถ่ายคนละคลิปถ่ายคนละอย่างมาดูมาทำนะครับได้ แต่ถ้าเราทำ ลงทุกคนลงไปพร้อมกันระวังนะ เดี๋ยวโดนนะครับ นี่แหละผมเลยมองผมมาเปรียบเทียบว่าโปรไฟล์เราเนี่ย Facebook เนี่ยเห็นไหมสังเกตในรูปที่เขาลงกันว่า ทำไมโปรไฟล์ทำไมเขาถึงเพิ่มเพื่อนได้เร็ว สังเกตไหมครับ และทำไมเพจมันยังไม่เติบโต โปรไฟล์ Facebook อย่าลืมนะ เอาง่ายๆคือโปรไฟล์ Facebook เนี่ยนะครับ AI เขามองว่าสมมติผมเปรียบเทียบคน 100 เนี่ย คน 100 เนี่ยยังไงคน 100 นี่มี Facebook ส่วนตัวแน่นอน ถูกต้องไหมเพื่อนๆมีแน่นอน ได้มีโทรศัพท์1เครื่องแน่นอน และคนหนึ่งเอาสมมติว่า แล้วมาเพจเนี่ย คน 100 เขามีเพจไหม น้อยสุดที่จะมีเพจ นะ นอกจากเขาสร้างเพจมาสร้างเพื่อความบันเทิง สร้างเพื่อดนตรีอะไรสักอย่าง สร้างเพื่อความรายได้ สร้างมีรายได้เนี่ย จาก 100 จะมีไหม น้อยสุดไม่เกิน 50 แน่นอน นี่แหละ ทาง AI ถือ Facebook เขาเลยมองว่าโปรไฟล์หรือ Facebook ส่วนตัวเนี่ย เขาเลยขยายกลุ่มเป้าหมายคือนี่แหละ สังเกตไหมว่าทำไม เพื่อนๆที่ลง Reels เนี่ยคลิป Reels ทำไมมีเพื่อนเยอะทุกวันตื่นมามีคนเป็นหมื่นตื่นอีกวันหนึ่งมีคนเป็นแสนตื่นอีกวันนึงเป็นคนเป็นล้านนั่นแหละคือ Facebook เขาขยายกลุ่มเป้าหมายเขามองกลุ่มเป้าหมายว่า โดย Facebook โดยหลักอยู่แล้วว่าเราต้องเล่นโปรไฟล์หรือเล่น Facebook ส่วนตัวไง นี่แหละมันก็เลยขยายกลุ่มเป้าหมายทีเนี้ยผมเลยมองว่ามันเลยเติบโตเร็ว นะ เติบโตเร็วมากถูกต้องไหมครับสังเกตไปดูเลยโปรไฟล์เนี่ยมีเพื่อนเยอะมากลงคลิปแต่วันยิ่งคลิปยิ่งดังยิ่งปังยิ่งแชร์เนี่ยเห็นไหมคลิปเดียวกันนะ นี่ไงเห็นไหมครับ และทุกวันนี้ก็เริ่มมีกฎมาใหม่แล้วกฎเกณฑ์ของ Facebook การสร้างรายได้ของ Reels เนี่ยมันก็เริ่มมาแล้วงั้นผมเลยมองว่าให้เพื่อนๆนะค่อยๆขยับขยายค่อยๆตั้งเห็นไหมครับโปรไฟล์คนมีเพื่อนเยอะต้องทำไงทีเนี้ย พอถึงอีกสิ้นเดือนละโอ้คลิปแดงละติดแดงละนี่ไงผมก็เลยบอกว่าลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆลงไปก่อนนะครับนี่แหละ เราจะทำยังไงทีเนี้ยถ้าเป็นมีเพื่อนเยอะในโปรไฟล์ผมนะครับทั้งคลิปเดียวก็ลงไปทั้งวิดีโอคลิปสั้นก็ลงไปคลิปยาวคลิปสั้นน่ะลงคู่ๆกันไปลงคู่ๆกันไปเพื่อให้มัน balance กันนะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าเราจะลงแต่เน้นแต่คลิปเรียวอย่างเดียวผมแนะนำลงทั้งคู่กันไปเลย ทั้งคลิปยาวคลิปสั้นแล้วก็ไลฟ์สดทำแค่3อย่างนี้ไปก่อนทำไปเลย <coughs> นะครับ นี่แหละ ถ้าไลฟ์สดมันจะ ค้ำเราไว้ไงค้ำเพื่อว่า ให้เปิดการมองเห็นเพิ่มขึ้นจากคนมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะเพิ่มขึ้นเลยเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับถ้าไลฟ์สดปุ๊บมันจะเพิ่มเพื่อเปิดการมองเห็นให้เรา คนอื่นมาดูเราเพื่อให้ขยายเพิ่มขึ้นนะเพื่อนเข้าใจไหมฮะนะครับลองดูนะไลฟ์สดแล้วก็ลงคลิปยาวอีกด้วย นะครับอันนี้แหละคือหมายเพจที่โปรไฟล์ที่กำลังเติบโตผมแนะนำเลยทำ3อย่างนี้ไปก่อน ทั้งนอกจากเดียวที่เราลงแล้วลงคลิปยาวบ้างแล้วก็ไลฟ์สดแค่นั้นเองก็คู่กันไปได้แน่นอนนะเพื่อนๆ โอเคนะครับนะ ทำแบบผมนี่แหละ นะครับแต่ที่แบบว่าโปรไฟล์ไปเพิ่มเพื่อนอย่าเลยนะเพื่อนๆ นะครับหาวิธีใหม่ลองทำใหม่ได้แน่นอน นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมหวังว่ามีประโยชน์มากไม่น้อยอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงาน นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ